ดูครับทุกคน เด็กแสบประจำบ้าน เด็กแสบประจำบ้าน ป้ามีตังเด็กแสบ ไก่น้องเพชร เด็กดื้อไข่นุ้ย มาหยอกกันเนี่ย มันเตียงนอนตาเนี่ย ตี2แล้วเนี่ย ตี2กว่าแล้ว ตาจะนอน ตาจะทำงาน มันก็มากวน ทีนี้ก็มาเล่นกันในผ้าห่มตาเนี่ย ไม่ยอมไปเล่นไหนหรอก ชอบมาเล่นกับคน ดูมันหยอกกันนะ ถ้าหยอกกันแรงมันก็จะร้อง ดื้อแสบจริงๆเลย ดูไข่มันไอ้ไข่นุ้ยเนี่ยไอ้น้องเพชรเนี่ย ป้ามีตังมัน ไม่ต้องมองหรอก ไปเล่นข้างล่างกันไปลูกไป ไป ไป ไปลูกไป ไปไอ้เพชร ไอ้ไข่นุ้ย ไอ้เด็กเด้อ ไป นี่ผ้าห่มตาเนี่ย มันก็มาคลองกันหมดละ มีตังพาหลานลงไปเล่นข้างล่างไปลูกไป ไปแล้ว จริงๆเลย ดื้อกันมาก 2ตัวเนี่ย ทั้งป้าทั้งหลาน ไอ้ปากชมพูเนี่ย ให้น้องมีตังเนี่ย ป้ามันเนี่ย ไอ้ไข่นุ้ยอ่ะ ไอ้ข้างในไข่นุ้ย ไอ้น้องเป็ดเนี่ย ไปลูกไป ไปเล่นข้างล่างไป ไป มีตังไป ไม่ต้องมากวนตา ไม่ต้องมากวนตาไป ไปลูกไป พาหลานไปเล่นข้างล่างไป ไป ไปแล้ว แสบจริงๆ ดื้อกันจริง แต่ละตัวเนี่ย ไม่รู้จะจัดการพวกมันยังไงดี 2ตัวเนี่ย มีแต่ตัวดื้อๆ มีแต่ตัวแสบๆ แข้งขาตาเป็นรอยเพราะพวกมันเนี่ย เล็บ เจาะหนังอะไรล่ะ โอ้ย จริงๆเลย ไปไปไป ตารำคาญละ ตารำคาญละ ไป ไปเล่นข้างล่างไป ไป ลงไป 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 ไม่เล่นด้วยละ ลงไป ลงไป พอแล้ว โอ้ย จริงๆเลย 2ตัวเนี่ย ทำยังไงกับมันดี